หนึ่งวันปล่อยใจ ไปกับการนั่งรถไฟเที่ยวแบบ one day trip ที่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม และเติมเต็มแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปคนเดียวหรือไปกับแก๊ง การรถไฟแห่งประเทศไทยจะคอยตอบโจทย์การเดินทางของคุณให้เอง ทริปสายบุญ สายมู พร้อมพาคุณออกเดินทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง ที่จะเสริมช่วยให้ชีวิตของคุณนั้นปังไม่ไหว ทริปชมธรรมชาติ เพลิดเพลินกับกลิ่นอายของท้องฟ้า แม่น้ำ ป่า ผ่อนคลายความเหนื่อยล้ามาอยู่กับความสดชื่นของธรรมชาติ ทริปสายอาร์ต ที่จะพาคุณไปเปิดแมปสถานที่ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะ และกิจกรรมพื้นบ้านต่างๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณได้สนุกเพลิดเพลิน เปิดแมปประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นไปอีกระดับ สายทะเล พร้อมชุ่มฉ่ำไปกับทะเลงาม หาดทรายสวย คลื่นลมเย็นๆ ช่วยพัดพาใจให้สดชื่น สายกิน ลุยอาหารท้องถิ่นละลานตา เครื่องดื่มและขนมหวานอันหลากหลาย เติมพลังงานและพลังใจจากของอร่อยๆ ให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น และก็ยังมีที่อื่นๆอีกมากมาย ที่คุณสามารถวางแผนทริปการเดินทางกันเองได้เลย โดยการรถไฟของเราก็มีทางเลือกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถจักรไอน้ำที่ใช้วิ่งเฉพาะวันสำคัญ รถไฟขบวนนำเที่ยวพิเศษที่จะมีทริปการเดินทางโดยเฉพาะแบบ one day trip รถไฟคิฮะ หนึ่งแปดสาม รถไฟจากญี่ปุ่น พร้อมกับ one day trip สุดพรีเมียม ที่จะทำให้คุณเต็มอิ่มไปตลอดการเดินทาง และอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ plan เที่ยวในเมือง หรือบริเวณปริมณฑลใกล้เคียง เราก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงที่พร้อมให้บริการแล้วด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะอยากไปที่ไหนกับรถไฟประเภทใด ก็สามารถเลือกดูทริปที่การรถไฟจัดไว้ให้ได้ที่ เพจ ที พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย และหากสนใจก็สามารถจองตั๋วออนไลน์ที่เว็บไซต์ D-Ticket หรือโทร หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้เลย